หลังจากขัดสนิมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เราก็มาพ่นสีเกาะเหล็กกันสนิมอีพ็อกซี่นะครับ บางๆแค่พอกลบผิวเหล็กหนึ่งเที่ยวนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายนะครับ ก็คือพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ พรุ่งนี้เช้าเลยค่อยมาทำงานนะครับ ต่อนะครับในงานโป๊ชิ้นงานพวกนี้นะครับ เพื่อเติมสีโป๊ขึ้นไปใหม่ ด้วยสีโป๊คุณภาพ สีโป๊ สองเค สีโป๊น้ำยาชมพูนะครับผม ตอนนี้เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วครับผม ต้องพักไว้ก่อนนะครับผม สี่ถึงหก ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ